กลับมาพบกับ Technical Tips อี พี ยี่สิบเจ็ด เล่นหุ้นด้วยเทคนิคสไตล์ krungsri capital จะมี topic อะไรนั้น ไปดูกันเลยครับ อี พี ที่แล้วผมได้แนะนำให้ทุกคนรู้จักกับวิธีการใช้ RSI ไปแล้วหนึ่งวิธี วันนี้ผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งวิธีครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ไปดูพร้อมกันเลยครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่า RSI นั้นมีค่าอยู่ระหว่าง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ฉะนั้นเส้นแบ่งกลางของ RSI ก็คือระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีนี้เป็นวิธีที่เราใช้เส้นแกน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเกณฑ์ในการวัดโมเมนตัมของการแกว่งของราคา แล้วถ้าหาก RSI แกว่งตัวขึ้น break out ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ก็จะถือว่าราคาหุ้นนั้นมีความแข็งแรง จึงเกิดเป็นสัญญาณ bullish หรือสัญญาณซื้อนั่นเองครับ นักเก็งกำไรจึงใช้จังหวะนี้ในการ follow buy นั่นเองครับ ถ้าหาก RSI แกว่งตัวลง break down ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงมา เราถือว่าราคาหุ้นนั้นมีความอ่อนแอเกิดขึ้น ถือเป็นสัญญาณที่เป็น bearish นักเก็งกำไรจึงใช้จังหวะนี้แหละในการขายหรือ short นั่นเองครับ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด follow เพจ krungsri capital ด้วย แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ